أما الرياضة نحن النجود كريمة شعار المدرسة لنا لون سماوات. أم النادرات أم النادرات أم النادرات واشهر عن الناس واشهر عن الناس.
มัดรอซะห์ มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มัดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา
มัดรอซะห์ มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มัดรอซะห์ มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา القاصد الراغب في العلوم الشريف إحسان آخذ بحسن القاصد إحسان آخذ بحسن القاصد فضول الجود فضول الجود. وأما الرياضة نحن النجود كريمة شعار المدرسة لنا لون سماوات. أم النادرات أم النادرات أم النادرات واشهر عن الناس واشهر عن الناس.
مدرسة
مدرسة مدرسةสุวรรณรัตน์วิทยา مدرسة مدرسةสุวรรณรัตน์วิทยา مدرسةสุวรรณรัตน์วิทยา مدرسةสุวรรณรัตน์วิทยา
مدرسة مدرسة مدرسةสุวรรณรัตน์วิทยา مدرسة مدرسة مدرسةสุวรรณรัตน์วิทยา القاصد الراغب في العلوم الشريف
إحسان آخذ بحسن القاصد إحسان آخذ بحسن القاصد فضول الجود فضول الجود.
وأما الرياضة نحن النجودة كريمة شعار المدرسة لنا لون سماوات. أم النادرات أم النادرات أم النادرات واشهر عن الناس واشهر عن الناس.
มัดรอซะห์ มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สวนรัฐวิทยา มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สวนรัฐวิทยา มัดรอซะห์สวนรัฐวิทยา
มัดรอซะห์ มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สวนรัฐวิทยา มัดรอซะห์ มัดรอซะห์ มัดรอซะห์สวนรัฐวิทยา อัลกอซิดูอัลรอกีบูฟิลอุลูมิอัชชะรีฟี อิห์ซานุนอาคซะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการนะครับคณะครูโรงเรียนสวนรัฐวิทยาตลอดจนนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านผู้ปกครองที่รับชมอยู่ทาง Facebook Live และของทางโรงเรียนสวนรัฐวิทยา วันนี้นะครับเป็นการมอบรางวัลนะครับ การแข่งขันกิจกรรมในโครงการนบีของฉันแบบอย่างที่หนูรักนะครับโดยกลุ่ม กลุ่มงานอิสลามศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนสวนรัฐวิทยาได้จัดทำโครงการนะครับนบีของฉันแบบอย่างที่หนูรักให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมนะครับโดยมีกิจกรรมหลักสองกิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับการประกวดคลิปสั้นสร้างสรรค์นะครับในหัวข้อเล่านบีด้วยกันสร้างสัมพันธ์ในครอบครัว ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สอง ครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะต้องบอกว่าใครที่ติดตามไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะครับกิจกรรมการแข่งขัน Quiz Show AMZBIYAA FC นะครับของนักเรียนในระดับชั้นป สาม ถึงป หก นะครับ ซึ่งกิจกรรมการประกวดคลิปสั้นสร้างสรรค์นะครับก็มีนักเรียนนะครับส่งผลงานกันเข้ามา เข้าประกวดในระดับชั้นละแปดท่านนะครับรวมทั้งหมดก็สิบหกท่านสิบหกคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับการแข่งขันนะครับ มีผู้เข้าลงสมัครทั้งหมดยี่สิบสี่ทีมนะครับ Quiz AMZBIYAA นะครับ Quiz Show AMZBIYAA FC นะครับเป็นนักเรียนทั้งหมดสี่สิบแปดคนนะครับ โดยทั้งสองกิจกรรมได้ทำการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัดสินนะครับโดยคณะกรรมการของทางสวนรัฐวิทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะครูในส่วนของกลุ่มสาระอิสลามศึกษาของโรงเรียนสวนรัฐวิทยาด้วยนะครับตอนนี้ด้านบนเวทีนะครับ ขนมนะครับพร้อมที่จะมอบให้กับนักเรียนนะครับจะขออนุญาตนะครับเข้าสู่การรางวัลเลยนะครับโดยลำดับแรกนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ไพจิตรสารมัดนะครับผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียนสวนรัฐวิทยานะครับ จะเป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ กับกิจกรรมประกวดคลิปสั้นสร้างสรรค์นะครับในหัวข้อเล่านบีด้วยกันสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ ก็ทำเวลาเชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับก็คงจะได้ส่งคลิปนะครับที่ เล่านบีกับลูกหลานนะครับแล้วก็น่าจะได้เพิ่มพูนนะครับความสัมพันธ์และก็ความรู้นะครับในเรื่องของประวัตินบีนะครับก็จะเห็นว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่น้องๆประถมนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับจบกิจกรรมนักเรียนมี อานาชีตนะครับอานาชีตของนบีนะครับที่จะขับร้องกันนะครับแล้วก็ประวัติโดยสรุปนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคณะครูแล้วก็นักเรียนที่อยู่ด้านล่างนะครับขออนุญาตเลยนะครับสำหรับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเล่านบีด้วยกันนะครับสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่เด็กชายอัชรบกิติวงศ์ป หนึ่งทับสองครับคลิปผลงานที่ส่งเข้าประกวดคือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามครับ นักเรียนสามารถที่จะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราได้นะครับ
إسحاق يعقوب يوسف أيوب
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเด็กหญิงไอชามะหมัดนะครับป หนึ่งทับสองนบีมูซาครับ
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
อ่า อ๋อวันนี้ครูอนามัสก็รับบทสองหน้าที่เลยนะฮะก็เป็น
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
อ่าคุณครูไซนูนะครับขอบคุณครูไซนูด้วยนะฮะมาเก็บภาพบรรยากาศหน้าเวทีนะครับของนักเรียนนะครับ
والآخر الختم الأنبياء
ไอชามาหมัดนะครับ
محمد
ส่งคลิปนบีมูซาอามองกล้องที่ครูไซนูหน่อยโอเค
المصطفى. آدم إدريس نوح
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับเด็กหญิงไอรีนมาตอเฮสนะครับป
صالح
หนึ่งทับสองครับคลิปนบียูซุฟครับ
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
นะครับแล้วก็รางวัลชมเชยนะครับสองรางวัลด้วยกันนะครับ เด็กชายอัชรบซอมัดป
إلياس اليسع
หนึ่งทับหนึ่งนบีนัวเด็กหญิงภัทรดาสตัมตีปหนึ่งทับสองนบีอาดัม
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر الختم الأنبياء
นะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับ ก็สำหรับผู้ปกครองที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆนะครับในระดับชั้นประถมศึกษานะครับ
محمد المصطفى. آدم إدريس نوح صالح
โอ้ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะฮะ
إبراهيم لوط إسماعيل
ต่อไปเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ
إسحاق يعقوب يوسف أيوب
รางวัลชนะเลิศนะครับในการประกวด เล่านบีด้วยการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับได้แก่
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
เด็กหญิงชลิสาทรงสิริครับป หนึ่งปสองทับหนึ่งครับคลิปส่งเข้าประกวดเป็นนบียูซุฟครับ
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
อ่านี่เป็นระดับชั้นปสองแล้วนะครับ
والآخر ختم الأنبياء
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเด็กหญิงคาริสาและมันป
محمد
สองทับหนึ่งครับท่านนบีมูซาครับ
المصطفى.
ชมคลิปเป็นนบีมูซานะครับกับครอบครัว
آدم إدريس نوح صالح
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ เด็กชายวรินทร์มณีดำป
إبراهيم لوط إسماعيل
สองทับหนึ่งครับ
إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเช่นเดียวกันนะครับ น่ารักมากเลยนะฮะ รางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับเด็กชายอินทัศน์ทองนุชนะครับปสองทับสอง
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม แล้วก็เด็กชายอิคลาสวงศร
والآخر الختم الأنبياء
ป สองทับสองเช่นเดียวกันนะครับท่านนบีนัวอะลัยฮิสสลามครับ
محمد المصطفى.
อ่า เกียรติบัตรน่าจะหล่นไหมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนะครับต่อไปเป็นระดับชั้น
آدم إدريس نوح صالح
สอง ระดับชั้นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
إبراهيم لوط إسماعيل
ท่านอาจารย์ไพจิตรสารมัดนะครับที่เป็นผู้ให้เกียรติมอบนะครับรางวัล
إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون
ในส่วนของ เล่านบีด้วยการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับขอบคุณท่านอาจารย์ไพจิตรสารมัดนะครับผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสวนรัฐวิทยาลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการณรงค์ศักดิ์สะอาดบัวนะครับ
ذو الكفل داود سليمان إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى والآخر الختم الأنبياء
ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนรัฐวิทยานะครับ เป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัล
محمد
กิจกรรม Quiz Show AMZBIYAA FC นะครับ
المصطفى.
ของนักเรียนในระดับชั้น
آدم إدريس نوح
ประถมศึกษาปีที่สามแล้วก็ปีที่สี่
صالح إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان إلياس اليسع
นะครับ Quiz AMZBIYAA Quiz Show AMZBIYAA FC นะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ได้แก่เด็กหญิงซุลฟากินมาลัยและเด็กหญิงอันดามาตอเฮดป
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر ختم الأنبياء
สามทับหนึ่งครับ รับถ้วยรางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรแล้วก็ขนมด้วยนะครับ
محمد المصطفى.
อ่าเป็นขนมนะครับ
آدم إدريس نوح
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
صالح
เป็นทีมนะครับอันนี้แบบเป็นทีมนะครับเด็กหญิงวุฒดาสารมัดและเด็กหญิงอาชิริยาหะรงครับปสามทับหนึ่ง
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب
โอ้โหเป็นไงครับ
شعيب موسى هارون
เสียงให้กำลังใจด้านล่างนะฮะ
ذو الكفل داود سليمان
ให้กำลังใจแล้วก็ปรบมือแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับ
إلياس اليسع
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับเด็กชายฮาบีบมุ่งมาศและเด็กชายอัลมิรโตแด
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر ختم الأنبياء
ปสามทับสองครับนี่ เป็นสองชายที่
محمد
หลุดเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศนะฮะเก่งมากๆนะฮะอันนี้เก่งมากๆรางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับ
المصطفى. آدم إدريس نوح صالح
เด็กหญิงฟาตูมาตาโฟฟาน่าเด็กหญิงไอนูนสุขถาวรปสามทับหนึ่งครับ
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
รับคู่เลยใช่ไหมครับ รับคู่เลยอมองกล้องที่คุณครูไซนูนด้วยนะครับไอนูน
إلياس اليسع
ไอนูนสุขถาวรโอเค ต่อไปครับเด็กหญิงวีระมามประเสริฐนะครับและเด็กหญิงอัมบรีนเนียมสิริครับปสามทับสอง
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر ختم الأنبياء محمد المصطفى.
นะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกันมาได้นะฮะ
آدم إدريس نوح
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ที่หลังนะฮะ
صالح
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครับต่อไปนะฮะ
إبراهيم لوط إسماعيل
รางวัล QUIZ Show AMZBIYAA FC ครับ
إسحاق يعقوب يوسف أيوب
รางวัลชนะเลิศนะครับเด็ก หญิงวริษฐารอเฮม
شعيب موسى هارون
และเด็กหญิงสุวิชยาชัยหาบุตรครับป
ذو الكفل داود سليمان إلياس اليسع
สี่ทับสองครับ คึกคักมากฮะกองเชียร์นะฮะด้านล่างเสียดายไม่มีป้ายไฟนะฮะ
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر الختم الأنبياء
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเด็กชายสรันงามานะและเด็กชายอนาวินศาสนะครับป
محمد
สี่ทับหนึ่ง
المصطفى. آدم إدريس نوح صالح إبراهيم لوط إسماعيل
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ เด็กชายอัสมีกาดะ
إسحاق يعقوب
และเด็กชายฟาติรมัตติมุครับป
يوسف أيوب
สี่ทับหนึ่งครับ
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
อันนี้เป็น
إلياس اليسع
Quiz Show AMZBIYAA FC ปสี่
يونس زكريا يحيى عيسى
นะครับ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยสองรางวัลครับได้แก่เด็กชายธีรุตหมัดพิหมัดพิทักษ์และเด็กชายอานนท์บุญมาเลิศปสี่ทับสองครับ
والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى.
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะครูนะครับที่จัดนะครับเรียบเรียงนะครับนักเรียนในการรับรางวัลนะ
آدم إدريس نوح صالح
ครับ
إبراهيم لوط إسماعيل
แถวยาวเลยนะด้านล่างนะฮะคุณครูนาดานะครับแล้วก็คุณครู
إسحاق يعقوب
ครูม้ามิกกี้นะครับ
يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
ต่อไปนะครับเด็กชายกิตติกรอับดุลลาและเด็กชาย อรินชัยณแหล่ครับป สี่ทับสองครับ
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับ
والآخر الختم الأنبياء
อาจารย์ณรงค์ศักดิ์สะอาดบัวนะครับที่ให้เกียรติมอบนะครับ
محمد
Quiz AMZBIYAA FC นะครับ
المصطفى.
ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์สมศรีสลมัดนะครับ
آدم إدريس نوح صالح
เป็นผู้ให้เกียรติ มอบรางวัลในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
นะครับ ขออนุญาตเป็นท่านอาจารย์ไพจิตรสลมัดเลยแล้วกันนะครับ ต่อเนื่องไปเลยนะฮะขออนุญาตนะ
إلياس اليسع
ทีมงานแจ้งว่าอาจารย์สมศรียัง
يونس زكريا يحيى عيسى
ติดธุระอยู่นะครับ โอเคครับ
والآخر خاتم الأنبياء محمد المصطفى.
รางวัลชนะเลิศนะครับของนักเรียนในระดับชั้นปห้า
آدم إدريس نوح
นะครับ ได้แก่เด็กชายนัวบาสอลอและเด็กชายณัฐพัฒน์
صالح
นิสวงศ์ครับป
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب
ห้าทับหนึ่งครับ อ่าขึ้นมาเลย
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
Quiz Show AMZBIYAA FC ปห้าแล้วนะครับ เก่งมากครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเด็กหญิงวีดาสลมัดและเด็กหญิงวรารัตน์มณีดำปห้าทับหนึ่งครับ
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى والآخر الختم الأنبياء
อ่ายืนคู่กันเลยลูกยืนคู่กันเลยอ่านั่นแหละ
محمد
ยิ้มไว้นะครับขอบคุณครูไซนูนด้วยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
المصطفى. آدم إدريس نوح
เด็กชายวายุเครือฉิมและเด็กชายชาฮีนอา
صالح
มีนปห้าทับหนึ่งและปห้าทับสองครับ
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب
มาเลยนี่วายุเครือฉิมนะครับ
يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
ชาฮีนอามีน รางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับได้แก่เด็กหญิง อาอิชาซาลมัดและเด็กหญิงนาดามีสุวรรณปห้าทับสองครับ
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى والآخر
ชมเชยอีกหนึ่งรางวัลเด็กหญิงเอวลินซากีและเด็กหญิงอาราฟาอาดัมครับปห้าทับสองครับโอ้โห
الختم الأنبياء محمد المصطفى. آدم إدريس نوح
สองคนนี้ดิเอฟซี เสียงสนั่นเลยนะฮะสะเทือนสนามสวน
صالح
รัฐวิทยาเลยนะฮะต่อไปเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب
รางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่เด็กหญิงลัสนากินมาลัยและเด็กหญิง
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
นนภัทรนาคนาวาป
إلياس اليسع
ห้า ปหกทับหนึ่งครับ
يونس زكريا يحيى عيسى
รับคู่กันเลยนะรับคู่กันเลย
والآخر الختم الأنبياء
นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเด็กหญิงวีอาร์มังประเสริฐและเด็กหญิงดานีนมะลูลีมป
محمد المصطفى. آدم إدريس نوح صالح إبراهيم لوط إسماعيل
หกทับสองครับ ได้เป็นถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็ขนมบราวนี่นะฮะแล้วก็
إسحاق يعقوب يوسف أيوب
เกียรติบัตรนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับเด็กชายปรเมศเกิดอยู่
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
หกทับหนึ่งนะครับและเด็กชายอิดริสอาริยะปหกทับสองครับ
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى والآخر الختم الأنبياء
ต่อไปนะครับรางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับเด็กหญิงสามีหมัดดุรักและเด็กหญิงนัสนีเทศทองปหกทับหนึ่งครับ
محمد المصطفى. آدم إدريس نوح صالح إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب
ต่อไปนะครับเด็กหญิงวรัญญาเข็มนาคและเด็กหญิง
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
พัชราพรปานภาปหกทับสองครับ อ่า
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
ขอบคุณท่านอาจารย์ไพจิตรอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวคงจะได้พบกันในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ราตรีมัตตอเฮสนะครับเป็นผู้ให้เกียรติมอบ
والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى. آدم إدريس نوح
รางวัลให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
صالح
ทุกๆคนนะครับจะมีรางวัลนะครับคุณครูในส่วนของอิสลามศึกษาของประถมนะครับได้จัดเตรียมนะครับรางวัลให้กับนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
นบีของฉันแบบอย่างที่หนูรักนะครับคุณครูราตรีพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้
إلياس اليسع
รางวัลนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมคลิปสร้างสรรค์
يونس زكريا يحيى عيسى
คลิปสั้นสร้างสรรค์เล่านบีด้วยการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวครับ
والآخر الختم الأنبياء
หนึ่งเด็กหญิงเด็กชายปุณณวิทย์เลิศปัญญาป หนึ่งทับหนึ่งครับ
محمد المصطفى.
آدم إدريس نوح
สองเด็กหญิง ซุลฟาเขียวสวัสดิ์ครับป
صالح
หนึ่งทับหนึ่งครับ
إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب
ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายมาวินสลมัดครับป
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
หนึ่งทับสองครับ อันนี้ส่งคลิปเข้าประกวดนะครับทุกทีมนะครับทุกคนก็จะได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ
إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
ลำดับต่อไปเด็กชายสิทธิกรตุ่มราชศิลปินป สองทับหนึ่งครับ
والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى.
ลำดับต่อไปเด็กชายสราวินโพคำปสองทับหนึ่งครับ
آدم إدريس نوح صالح إبراهيم لوط إسماعيل
และเด็กหญิงพีรชาและเยาะป
إسحاق يعقوب يوسف أيوب
สองทับสองครับสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมคลิปสั้นสร้างสรรค์เล่านบีด้วยกันสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวครับ
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
ต่อไปเป็นนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม QUIZ Show AMZBIYAA FC ครับ
إلياس اليسع
เด็กชายฟาอิสดีลีป
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر خاتم الأنبياء محمد المصطفى.
สี่ทับหนึ่งครับ ตกใจนะ เด็กชายฮานิสมัญญาป สี่ทับหนึ่งครับ
آدم إدريس نوح صالح إبراهيم لوط
เด็กชายณัฐพลเย็นพินโยป
إسماعيل
ห้าทับหนึ่งครับ
إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
เด็กชายธันวาสิริพรป ห้าทับหนึ่งครับ เด็กหญิงอันจิมาสารมัดครับป หกทับหนึ่งครับ
والآخر ختم الأنبياء
โอ้โห เอฟ ซี นะฮะอันจิมาสารมัดนะฮะ
محمد
เด็กหญิงอัสบีอาริยะป
المصطفى.
หกทับหนึ่งครับ
آدم إدريس نوح صالح
เด็กหญิงอัน ดาวงศรนะครับป
إبراهيم لوط
หกทับสองครับ
إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود
และเด็กหญิงไฮฟาดอเลาะครับปหกทับสองครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูราตรีมาตอเฮสนะครับผู้ให้เกียรติมอบรางวัลกับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสองรายการนะครับ
سليمان إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى
คลิปสั้นสร้างสรรค์เล่านบีด้วยการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็
والآخر ختم الأنبياء
Quiz Show AMZBIYAA FC นะครับ
محمد المصطفى.
ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ไพจิตรสารมัดนะครับผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสวนรัฐวิทยา
آدم إدريس نوح
อิหม่ามประจำมัสยิดนูรุลอิสลามบ้านป่านะครับ
صالح
ขึ้น
إبراهيم لوط إسماعيل
ให้โอวาทแล้วก็กล่าวปิดการมอบรางวัลในวันนี้นะครับซึ่ง
إسحاق يعقوب يوسف أيوب
ก็ต้องขอบคุณนะครับหนึ่งในทีมงานของคณะครูนะครับที่
شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان
จัดกิจกรรมนี้นะครับก็นอกจากมอบของที่ระลึกแล้วก็บราวนี่นะครับ
إلياس اليسع
ก็ยังมีท่านอาจารย์พิเศษนะครับอาจารย์อัสมาศาสตร์และนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์อัสมาศาสตร์และนะครับในโครงการในวันนี้ด้วยนะครับ
يونس زكريا يحيى عيسى والآخر ختم الأنبياء
เรียนเชิญท่านอาจารย์ไพจิตรครับ
محمد.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาห์นะครับ อย่างแรกก็ต้องชุกรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ พระองค์ให้เราได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมดีๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้อง ขอบคุณคณะครูนะครับ ที่ได้รังสรรค์กิจกรรมที่ยังประโยชน์แล้วก็มีทั้ง ความสนุก แล้วก็มีสาระ มีเนื้อหาความรู้ นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างครอบครัว ได้ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อยู่ในกรอบของศาสนานะครับ ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกๆท่านรวมถึงวิทยากรพิเศษนะครับที่ เข้ามาจัดกิจกรรมในวันนี้ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับสำหรับรางวัลที่นักเรียนได้ นะครับก็ยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้รับรางวัล แต่เหนือสิ่งอื่นใดนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับก็ไม่อยากให้นักเรียนรู้สึกน้อยใจ นะครับสิ่งหนึ่งที่นักเรียนได้ ไม่ว่านักเรียนจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัล อย่างน้อยๆเราได้ร่วมกิจกรรม อันเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ด้านศาสนา เราได้ผลบุญหนึ่งอย่างละ อย่างที่สอง เรามีความกล้า จะเสนอตัวเองขึ้นมาเป็นตัวแทน แล้วก็ สามารถที่จะ ร่วมการแข่งขันนะครับ อย่างที่สามนะครับแม้ว่านักเรียนจะอาจจะไม่ได้รางวัลแต่เรียนได้นั่นก็คือองค์ความรู้ นะครับเกี่ยวกับ ประวัตินบีต่างๆนะครับ ซึ่งตอนที่ครูมาร่วมกิจกรรม นะครับหลายกิจกรรมเนี่ยสนุกมากนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมเปิดคำใบ้นะครับ อาอารมณ์เหมือนแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับ นะครับ ก็เรียกว่า สนุกมากนะครับแล้วก็อยากที่จะให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับในทุกๆปี นะครับขอบคุณไปยังกลุ่มสาระขอบคุณไปยังคณะครู ขอบคุณไปถึงนักเรียนแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกันทำคลิป สละเวลาของท่านนะครับหลายท่านเนี่ยน่ารักมากนะครับในการที่จะ ร่วมคลิปด้วยกันกับนักเรียนนะครับซึ่งผมก็ ดูทุกคลิปที่ส่งมานะครับก็ขอบคุณผู้ปกครองที่ ให้ความสำคัญกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานให้ นักเรียนของครูทุกคนนะครับเป็นคนที่ มีองค์ความรู้ในทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมนี้ครูเชื่อว่านักเรียนมีองค์ความรู้ในส่วนของ ยี่สิบห้า ศาสดาที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอาน นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองอีกครั้งที่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆนะครับท้ายนี้ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานให้ ทุกทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับนักเรียนเป็นนักเรียนที่ดีนะครับมี สามารถที่จะนำ ความรู้ต่างๆไปใช้ประโยชน์ให้เกิดได้ในอนาคตบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับท่านอาจารย์ไพจิตรสลมัดนะครับผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสวนรัฐวิทยาครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทั้งหลายครับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับในกิจกรรมของนบีของฉันแบบอย่างที่หนูรักนะครับสี่สิบหกท่านด้วยกันนะครับได้รางวัลกันทุกคนนะครับอย่างที่ได้ได้มอบกันไปแล้วนะครับสุดท้ายนี้เราจะลากันด้วยอาดาชีดอัมบิยะนะครับพร้อมไหมครับเด็กๆทุกคน พร้อมแล้วเราจะลาไปด้วยกับอาดาชีดพร้อมๆกันเลยอาดัมอิดริสนูฮุสซอเลห์ ฟังเสียงสดๆที่สนามสวนรัฐวิทยาเลยฮะ
نوح صالح
สุไลมานอินยัดอินยาซา มุฮัมมัดอัลมุสตอฟา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
صالح
โอเคนะฮะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณท่านอาจารย์อนันต์นะครับขอบคุณ
آخذ بحسن القاصد إحسان آخذ بحسن القاصد فضول الجود فضول الجود. وأما الرياضة نحن أن نجود كريمة شعار المدرسة لنا لون سماوات.